สวัสดีครับ พบกับช่องครัวคุณตั๋วมื้อนี้นะครับ สิพาพี่พาน้องมานี่ครับ คอหมูย่างครับ สิหมักสักก่อนสักหน่อยนะครับ เครื่องปรุงกันสิมีนี่ครับ ซอสฝาเขียวครับใส่รสดีแล้วก็กระเทียมนิดนึงนะครับ กระเทียมครับทุบจักหน่อย ขออภัยด้วยพี่น้องนะมื้อนี้นะทายผู้เดียว <laughs> โอ้ย แม่บ้านเพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินคือกันครับ ยึบ สิพาพี่พาน้องย่างหอมๆไฟอ่อนๆหอมๆนะครับ นี่ครับเหยาะๆลงไป เอาละครับ เฮาสิย่างเป็นตอนใหญ่ๆจังซี่เลยนะครับแล้วก็กลับไปกลับมามันก็สิน่าสิ หอมๆนะครับโอเคเนาะ ไปไปย่างกันเลยครับ พี่ครับ ไฟเตรียมเตา แม่ครัวตุกกี้ เดี๋ยวรอให้ไฟมันอ่อนๆหอมๆจักหน่อย ดอกแรกครับปึ๊บ นี่ครับ ไฟสีแห้งๆจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวขี้เถ้ากบจักหน่อยเนาะ นี่ครับอุ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นสันคอมันนะครับข้างสันคอมันจะมีติดมันจักหน่อย นี่ละที่เด็ดเลย เอาพริกจักหน่อยครับ เอานอนน้ำหอมปุ่นนะ อุ้ยสีเริ่มมาแล้ว ปึ๊บนี่ครับ โอ้ยพี่น้อง ขันเป็นเนื้องัวเนาะ ขันเป็นเนื้อนี่โอ้ยังสีแล้วดาดไฟจักหน่อยนี่ กำลังฝดได้ครับ เนี่ยมีเนียมแร่พี่น้อง มีเดียมแร่เพิ่นว่า นี่ครับ โอ้ ส่งสีใหม่เดี๋ยวออกก่อนครับ น้ำมันมันเยอะนะครับข้อหมูหมองนี่ โอ้ยพูดนะ ว่าไหมในหนัง นี่ครับอืม เดี๋ยวครับอืม สินดาดไปเอา หอมหอม ครับ อู้ มังอัตรสพี่น้องดาดาแท่ง นี่ครับ อืม โอ้ อัศจรรย์พี่น้องเอ้ยหอมหอมหุยหุย มันหลายเป็นธรรมดาครับตรงนี้สันคอมันเนาะ สันคอหมูย่าง เนื้อติดมันจักหน่อย ไก่แล้วครับไก่แล้ว ไก่ไหมแล้ว เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาสำนีก่อนเนาะครับนี่มาพร้อมจวดแล้วครับไปไปจวดน้ำกันครับ นี่อุ้ย ฟึบครับ สีเอ้ย สีเอ้ยสี นี่ครับ โอ้ย ตอนสุดท้ายครับนี่ครับ ปุ๊บโอ้ยพี่น้องเบิ้ง
น่ากินอ่ะ
พูดนะโอ้
ดูสิคะ น่ากินมากเลยค่ะ
อืม สุดยอดเลยครับ ไปครับพี่น้องครับไปจวดกันครับไป อุ้ย จวดรถไปจวด
หอมเลย
ไปนอนหอมบอกพี่น้องดิ
ต้องเป็นอ่อนทอน